JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
ในคาบที่แล้วนะคะ เราพูดถึงในข้อที่ 5 ในหน้าที่ 29 มาครั้งนี้นะคะคาบนี้เราจะต่อกันที่ในหน้า 30 นะคะ เป็นแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ ในเรื่องของวัสดุและสสารเรายังอยู่ใน เรื่องของสมบัติทางกายภาพของวัสดุ ซึ่งสมบัติทางกายภาพของวัสดุแบ่งออกเป็น 4 อย่างนะคะ ก็คือความแข็งของวัสดุ ความยืดหยุ่น การนำไฟฟ้า และการนำความร้อนนะคะ ซึ่งวัสดุนะคะชนิดต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีสมบัตินะคะ ทางกายภาพเป็นของตัวเอง แต่ละอย่างเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนั่นเอง เดี๋ยวเราเปิดแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่ 30 ค่ะ ข้อ 6 นะคะทำไปพร้อมกับคุณครูเบียร์ได้เลยค่ะ ข้อ 6 นะคะ ณ ห้องปฏิบัติการทดสอบวัสดุ นักวิจัยได้ทดสอบวัสดุ 4 ชนิด เพื่อเปรียบเทียบสภาพความยืดหยุ่นของวัสดุแต่ละชนิด โดยตัดชิ้นตัวอย่างวัสดุให้มีรูปร่างขนาดเท่ากัน จากนั้นสังเกตการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของวัสดุทั้งก่อนออกแรง ขณะออกแรงและหยุดออกแรง และเพิ่มขนาดของแรงมากขึ้นเรื่อยๆ จนวัสดุแต่ละชนิดเนี่ยมีขนาดและรูปร่างไม่เท่าเดิมเมื่อหยุดการออกแรงนะคะ อันนี้นะคะจากโจทย์นี้เราจะมองข้ามไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องตีโจทย์ให้ออกนะคะ ตีโจทย์นี้ให้ออก โดยยืดหยุ่นของวัสดุแต่ชนิด โดยตัดชิ้นส่วนตัวอย่างนะคะ วัสดุให้มีรูปร่างเท่ากัน จากนั้นสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก่อนออกแรง ขนาดออกแรงและหยุดออกแรงเราต้องจินตนาการตีโจทย์นี้ให้แตกนะคะ โดยเขาบอกว่าณห้องปฏิบัติการแห่งหนึ่ง นักวิจัยทดสอบ วัสดุ4ชนิด วัสดุ4ชนิดนะคะครูเบียร์ให้เป็น สีเขียวชนิดที่1ชนิดที่1สีเขียวนะคะ2สีแดง ครูเบียร์ไม่รู้หรอกว่าวัสดุ4ชนิดนะคืออะไร นะคะ เราแบ่งวัสดุ4ชนิด1 2 3และก็ ชนิดที่4แบ่งวัสดุ4ชนิดเพื่อเปรียบเทียบสภาพความยืดหยุ่นของวัสดุแต่ละชนิด ตัดชิ้นส่วนตัวอย่างวัสดุให้มีรูปร่างเท่าๆกัน ตัดชิ้นส่วนนะคะของวัสดุให้มีรูปร่างเท่าๆกัน เราก็จะตัด สมมติว่าเท่ากันนะ รูปร่างเท่าๆกันครูเบียร์ก็ตัดทั้ง4ชนิดออกมา สมมติว่าเท่ากันนะคะตัดออกมา วัสดุ4ชนิด ให้เท่าๆกันแบบนี้ ตัดออกมาให้มีรูปร่างเท่าๆกันจากนั้นสังเกตการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของวัสดุก่อนออกแรงนะคะก่อนออกแรงรูปร่างก็ต้อง เท่าเดิม เปลี่ยนเป็นสีม่วง กัน อันนี้ก่อนนะคะ ก่อนออกแรงขณะออกแรง ตรงนี้ขณะออกแรง แล้วก็ ช่วงที่หยุดออกแรง ให้สังเกตรูปร่างนะคะและเพิ่ม มีการเพิ่มนะคะเพิ่มแรงมากขึ้นจนวัสดุแต่ละชนิดมีรูปร่างไม่เท่าเดิมค่อยหยุดออกแรง ก่อนออกแรงขณะออกแรงและหยุดออกแรงแล้วมีการเพิ่มนะคะครูเบียร์ใช้สัญลักษณ์นะคะ แทนการอธิบายนะ เพิ่มครูเบียร์เขียน ลูกศรไว้ตรงนี้นะคะนั่นหมายความว่าเพิ่มลูกศรสีเขียว ไม่เห็น เพิ่มไปเรื่อยๆนะคะจนวัสดุทั้งสี่เนี่ยหยุด ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วแล้วตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ จากข้อมูลนี้นะคะถ้าถามว่า จากข้อมูลตอบคำถามต่อไปนี้จุดประสงค์ในการทดลองนี้คืออะไร จุดประสงค์ก็คือ อะไรเอ่ย เปรียบเทียบสภาพความยืดหยุ่นของวัสดุแต่ละชนิด นักเรียนก็เขียนลงไปนะคะในข้อที่ 6นะคะ เขียนไปพร้อมกับครูเบียร์เลยข้อ6นะคะ เราจะเปรียบเทียบสภาพความยืดหยุ่น สภาพนะคะ เปรียบเทียบสภาพความยืดหยุ่น ของวัสดุแต่ละชนิด นักเรียนสามารถพิมพ์ไปพร้อมๆกับครูเบียร์ได้เลยนะ เขียนไปพร้อมกับครูเบียร์ได้เลยนะคะ ใน 6.1 นะ 6.2 ตัวแปรต้นค่ะ ตัวแปรต้น ตัวแปรต้นคือสิ่งที่ต้องการหา ก็คือความ ยืดหยุ่น ของอะไรคะ วัสดุ ความยืดหยุ่นของวัสดุ แล้ว 6.3 6.3 นะคะ 6.3 ตัวแปรตามนะคะ ของการทดลองนี้คืออะไร ตัวแปรตามนะคะ คือ ก็คือสภาพความยืดหยุ่นนะคะ สภาพ การเปลี่ยนแปลงแล้วกัน สภาพการเปลี่ยนแปลงของวัสดุนะคะ ตัวแปรตามก็คือผลของตัวแปรต้น ตัวแปรต้นคือการทดลองว่าอยากรู้อะไรในการทดลองนี้ก็คืออยากรู้ความยืดหยุ่นของวัสดุ ส่วนตัวแปรตามนะคะ ตัวแปรตามก็คือ ผลก็คือการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงของ วัสดุนะคะ แต่ละชนิด นักเรียนสามารถเขียนไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะ ตัวแปรตามและตัวแปรที่ต้องควบคุมตามโจทย์เลยค่ะ โจทย์บอกว่า จากในนี้นะคะ โจทย์บอกว่า โดยตัด ชิ้นส่วนนะคะ วัสดุให้มีขนาดรูปร่างเท่ากัน ดังนั้น ก็ต้องเป็น 6.6.4 นั่นเป็นขนาด รูปร่าง และแรงที่ใช้ และแรงที่ใช้ต้องเท่ากันด้วยโอเคนะคะ ดังนั้นนะคะในกิจกรรมนี้นะคะในกิจกรรมนี้จุดประสงค์นะคะการทดลองนี้ก็คือความเปรียบเทียบสภาพความยืดหยุ่นของวัสดุแต่ละชนิดนะคะมีวัสดุ1 2 3และ4ตัวแปรต้นนะคะก็คือความยืดหยุ่นของวัสดุ ส่วนตัวแปรตามคือการเปลี่ยนแปลงของวัสดุแต่ละชนิดและนะคะ เป็น ตัวแปรควบคุมนะคะก็คือขนาดรูปร่างและแรงที่ใช้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะข้อที่7ข้อที่7บอกว่า ข้อที่7นะคะบอกว่า จากตารางนี้นะคะมีการทดสอบการให้ความร้อนนะคะของวัสดุแต่ละชนิด ซึ่ง ตรงนี้นะคะมีทั้งให้ความร้อนสภาพความยืดหยุ่นและการนำไฟฟ้าจากข้อมูลถ้าต้องการนำรองเท้าที่ทนทานและปลอดภัยควรเลือกวัสดุใด ความ รองเท้านะคะ รองเท้าก็ต้องเป็น เกิดรอยได้ ยากนะคะเกิดรอยได้ยากมีความยืดหยุ่นไหมรองเท้าแข็งๆชอบไหมไม่ชอบนะคะ ไม่นำไฟฟ้านะคะที่ดีเนี่ยต้อง ไม่นำไฟฟ้าไม่นำความร้อนนะคะซึ่งจะเป็นตัวของรองเท้ามีความแข็งไม่แข็งแรงนะคะเราอาจจะ เลือกนะคะวัสดุที่ C นะคะข้อ7ถ้าเป็นครูเบียร์กับครูเบียร์ก็จะเลือก C นะคะ แต่นักเรียนอาจจะเลือกอย่างอื่นก็ได้นะ วัสดุนะคะครูเบียร์เลือกวัสดุ C เพราะนะคะ ไม่นำ ความร้อนนะคะไม่นำไฟฟ้าด้วย เพราะว่าเดินไปอาจจะโดนไฟดูดนะคะมีความยืดหยุ่นนะคะยืดหยุ่นได้ดี ไม่ต้องแข็งแรงหรอกรองเท้าอ่ะ อาจจะมีความยืดหยุ่นครูเบียร์เลือกวัตถุ C ค่ะวัสดุ C เพราะว่าไม่นำความร้อนไม่นำไฟฟ้านะคะแล้วก็มีความยืดหยุ่นด้วยแต่นักเรียนสามารถเลือกอย่างอื่นก็ได้นะคะวัสดุต่อไปนี้ คือไม้เหล็กและเส้นเอ็นไนลอน มีสมบัติทางกายภาพและนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรนะคะข้อ8นักเรียนสามารถตอบได้เองเลยข้อ8นักเรียนสามารถใช้ความรู้ของนักเรียนตอบได้เองเลยนะคะไม้นักเรียนอาจจะบอกไม้นะคะ สมบัติก็คือความแข็ง ความแข็งประโยชน์โอ้โหไม้เยอะแยะให้ยกตัวอย่างอย่างละ3ชนิดนะคะอาจจะเป็นเก้าอี้ไม้โต๊ะไม้หรือตู้ไม้ก็ได้เหล็กนะคะอาจจะมีความทนทานนำไฟฟ้านำความร้อนครูเบียร์อยากจะใช้เหล็กเนี่ยไปทำทัพพีหรือช้อนก็ได้ก็แล้วแต่นะคะอันนี้หรือเส้นเอ็นไนลอนมีความยืดหยุ่นนะคะมีความยืดหยุ่นโดยครูเบียร์อาจจะเอาไปใช้เป็น เอ็นตกปลาหรือว่าเอาไปมัดสิ่งของอะไรก็ได้นะคะอันนี้ก็แล้วแต่ความคิดของนักเรียนนะคะให้ยกตัวอย่างอย่างละ3ชนิดค่ะสำหรับข้อ8นะคะ สำหรับข้อ8มาดูต่อในหน้าที่หน้า32นะคะให้นักเรียนออกแบบสร้างรถพยาบาลค่ะ สร้างรถพยาบาลจำลองโดยมีเงื่อนไขว่าเมื่อรถพยาบาลจำลองเคลื่อนที่ไปตามพื้นถนนในระยะทาง1 เมตรหลอดไฟบนรถจะต้องติดไฟและไม่ ติดสลับกันไปอย่างน้อย 20 รอบ โดยอุปกรณ์ก็จะมีอลูมิเนียมฟอยล์กล่องยาสีฟันสายไฟนะคะ ถ่านไฟฉายกระดาษพูฟนะคะเทปกาวและวัสดุอื่นๆดังนั้นนะคะ วันนี้ ข้ามนี้นะคะให้นักเรียนใช้เป็นกระดาษรายงานกระดาษ A4 หรือสมุดอะไรก็ได้นะคะสำหรับนักเรียนที่อยู่ทางบ้านอะไรก็ได้กระดาษอะไรก็ได้ออกแบบค่ะวาดรูประบายสีพร้อมบอกส่วนประกอบของรถพยาบาลนะคะรถพยาบาลจำลองรถพยาบาลจำลองต้องหมายความว่าเป็นรถพยาบาลที่เราออกแบบเอง ที่เราออกแบบเองนะคะ เขียนลงในกระดาษนะคะ หรือกระดาษ A4 กระดาษรายงานหรือสมุดก็ได้เขียนตรงไหนก็ได้นะคะ ให้เขียนเสร็จแล้วระบายสีอธิบายให้เรียบร้อยนะเสร็จแล้วเนี่ย ถ่ายรูปนะคะส่งที่ครูเบียร์หรือคุณครูประจำชั้นได้เลยค่ะดังนั้นวันนี้นะคะครูเบียร์จบไว้ที่ในหน้า 32 ฝากไว้เป็นการบ้านค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของครูเบียร์และวิชาวิทยาศาสตร์แล้วพบกันใหม่ที่โรงเรียนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ